นี่ฮะของรางวัลนะครับผม สวัสดีนะครับผมปาล์มพาชิงโชคนะครับผมวันนี้มีรายการ ชิงโชคมาแนะนำนะครับ เพียงร่วมสนุกง่ายๆนะครับผมซึ่งวันนี้ผมได้ไปดูข่าวไทยรัฐนิวส์โชว์มานะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้นะครับร่วมสนุกง่ายๆนะครับผมเพียง มีมือถือนะครับแล้วก็สแกนนะครับถ้าเกิดสแกนไม่ได้ครับก็จะมีลิงก์เข้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ มีบาร์โค้ดให้นะครับผมตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าสแกนไม่ได้นะครับผมก็จะมี ลิงก์นะครับให้ไปร่วมทำแบบสอบถามนะครับผม เดี๋ยวยังไงนะครับเราเข้าหน้าเพจ ของเพจไทยรัฐนิวส์โชว์ก่อนนะครับผม มาดูของรางวัลกันก่อนนะครับผมนี่ฮะของรางวัลนะครับผมรางวัลที่1นะครับเป็น iPad Pro นะครับผม1รางวัลนะครับผมรางวัลที่2นะครับเป็น ลำโพง Marshall นะครับ2รางวัลนะครับผมรางวัลที่3นะครับเป็นนาฬิกาการ์มินนะครับเอาใจสายกีฬาเลยโดยเฉพาะนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนนะครับรางวัลสุดท้ายเนี่ยแจกเยอะมากๆคือเสื้อแจ็คเก็ตนะครับผม เดี๋ยวเรามาร่วมสนุกพร้อมๆกันบอกก่อนเลยนะครับผมกิจกรรมนี้นะครับร่วมสนุกกันง่ายๆนะครับชื่อกิจกรรมแฟนเพจไทยรัฐนิวส์โชว์1ล้าน follower นะครับ1ล้านกำลังใจก้าวผ่านวิกฤตโควิดนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมนะครับจนถึงวันที่ 29 สิงหาคมนะครับผมซึ่งร่วมกิจกรรมกันง่ายๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาร่วมสนุกพร้อมๆกันนะครับผมนี่ยังไงครับเดี๋ยวเรามาร่วมสนุกกันพร้อมๆกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะ QR code ไว้นะครับผมแล้วก็ถ้าเผื่อสแกน QR code ไม่ได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผม นี่ครับผม เข้าพร้อมๆกันเลยนะครับผมนี่ครับผม เราทำการ สแกนนะครับเข้าหน้าไลน์แล้วก็สแกนนะครับผมนี่ ปึ้ง พอเราสแกนเสร็จเรียบร้อยนะครับกดลิงก์ข้างบนนะครับผม นี่นะครับผมเป็นกิจกรรม แฟนเพจไทยรัฐนิวส์โชว์1ล้าน follower 1ล้านกำลังใจก้าวผ่านวิกฤตโควิดนะครับผมเพียงแสดงความคิดเห็นนะครับมีความรู้สึก ที่มีต่อรายการไทยรัฐนิวส์โชว์ยังไงนะครับง่ายๆเลยนะครับผมแล้วก็ กรอกชื่อนามสกุลวันเดือนปี ที่อยู่เบอร์ติดต่อกลับนะครับเพื่อถ้าเกิดได้ของรางวัลเนี่ยนะครับเขาก็จะส่งของรางวัลให้นะครับผมนี่นะครับผม ก็เป็น แบบสอบถามง่ายๆนะครับว่าไทยรัฐนิวส์โชว์เปรียบเสมือนภาพยนตร์แนวใดสำหรับคุณนะครับต้องบอกก่อนว่าข่าวไทยรัฐนิวส์โชว์เนี่ยเป็นข่าวที่ดีมากๆนะครับผมก็จะเจาะลึก ประเด็นต่างๆนะครับ ก็มีให้เลือกหนังบู๊นะครับ ผจญภัย หนัง feel good อาชญากรรม ดราม่า และหนังแฟนตาซีนะครับผม ยังไงก็ ดูแล้วก็ลองเลือกนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อนามสกุลนะครับผม เลื่อนลงมาก็เป็นที่อยู่ปัจจุบันในการรับของรางวัลที่เมื่อได้ของรางวัลนะครับผม แล้วก็อีเมลนะครับ แล้วก็ชื่อ Facebook ของคุณนะครับผม นี่นะครับเป็นของรางวัลนะครับผม แล้วก็อะไรละเอียดสักนิดนะครับผม นี่ เป็นเงื่อนไขของทางกิจกรรมนะครับผม นี่ แล้วก็กดยอมรับนะครับผม นี่ พอเสร็จนะครับผม เรากดยอมรับแล้วนะครับ ตกลงเนี่ยหน้า เสร็จสิ้นเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับผม แค่นี้เราก็มีสิทธิ์ร่วมกิจกรรมได้แล้วนะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับ ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมนี้นะครับ ผมเป็น ผู้ร่วมสนุกนะครับที่มาแนะนำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผม ยังไงฝากเพจ พาชิงโชคนะครับ แล้วก็ YouTube ก็เป็น ช่องพาชิงโชคนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาอีกนะครับ ขอบพระคุณครับผม